สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สถานการณ์ของเซ็ตนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงนะครับ เปิดตลาดตอนบ่ายมานะครับ ติดลบอยู่ แปดจุดสี่เก้า จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปดจุดเก้าสอง จุดนะครับ ซึ่งเซ็ตนั้นก็ยังคง sideway down นะครับ เนื่องจาก ยังคงไม่พ้นวิกฤตการณ์ของการเมืองไทยนะครับ ยังคงมีโอกาสลงต่อได้อีก แต่ว่าตัวที่ลงหนักเนี่ยก็คือตัว เอ็ม เอ ไอ นะครับ ลงไปลบ สิบจุดสามสาม จุดนะครับ อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้าเก้า จุดนะครับ ซึ่งเราจะไม่ได้เห็น เอ็ม เอ ไอ ลงมาหนักขนาดนี้นะครับ ในหลายๆเดือนที่ผ่านมานะครับ ทีนี้นะครับ แต่ว่าราคาอื่นยังคง sideway บวกขึ้นมา แต่ว่าตอนนี้เราจะไปดู ว่านะครับ แล้วถ้า volume ของเซ็ตนั้นลงนะครับ แล้วจังหวะของหุ้นตัวอื่นๆจะเป็นแนวโน้มอย่างไรนะครับ ก็ดูจาก volume นะครับ ถ้ามี volume มากที่สุดก็ถือคือถือว่าเป็นการซื้อขายมากที่สุดเป็นที่นิยมของตลาดนะครับ แม้ว่า volume จะเข้ามาไม่มากก็ตามนะครับ มาดูตัวแรกกันนะครับ ตัวแรกนี่ก็ของ Most Active Volume นะครับ ตัวนี้ก็คือ NEX นะครับ NEX นั้นนะครับ วันนี้ก็ลงไปหนักเลยนะครับ ลงไปหนักเลยนะครับ ลงไปเยอะทีเดียวนะครับ ของ NEX นะครับ ลงไปตั้ง ศูนย์จุดสี่เจ็ด จุดนะครับ ศูนย์จุดสี่เจ็ด สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ลงไป สี่สิบ สตางค์กว่ากว่ากว่านะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หก นะครับ ถือว่า ราคาทั้งหมดที่ผ่านมาตัวนี้จะเป็นตัวที่ลงต่ำที่สุดนะครับ เพราะว่าจังหวะของการ ลงมานั้นลงมาอย่างรุนแรงนะครับ แล้วก็ สาม เดือนที่ผ่านมาเขายังติดลบไปนะครับ ติดลบไปทั้งสิ้น ประมาณ แปดสิบห้า ลบไป แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังคงลงได้ตลอดนะครับ แม้ว่ามี พี อี หกจุดหนึ่งเก้า เท่านะครับ แล้วก็ ยิวไม่มี ดี พี เอส ไม่เห็น แล้วก็ มี Earning per share บวกอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สอง สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ตัวนี้ยังถือว่า ทางแอดมินก็ยังบอกว่ายังต้องเก็งกำไรต่อ เพราะว่าราคานั้น จะต้องลงมาต่ำ แต่ว่ามันยังต่ำไม่สุดนะครับ แต่ว่าตัวนี้ทำ new low นะครับ เมื่อเกิด new low จะเกิดอะไรขึ้นครับ เกิด new low ก็จะเกิด new low ขึ้นมาใหม่นะครับ ถ้าจังหวะของเขาก็คือการบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band ยังคงใช้ได้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ Bollinger Band บีบเข้ามากัน เพื่อจะให้ราคานั้นเลือกข้างนะครับ ตัวนี้เมื่อเขาบีบเข้ามากันนะครับของ Bollinger Band เขาเลือกข้างขาลงนะครับ เขาเลือกเป็นฝั่งขาลง เพราะฉะนั้นราคาจะลงมาแรงนะครับ จะลงมาเยอะนั่นเองนะครับ ตอนนี้ราคาดูเหมือนว่า sideway เดินข้าง และตอนนี้ก็ราคาเริ่มจะย่อลงมา มี new low เกิดขึ้นนะครับ ราคาที่ หนึ่งจุดสี่หก นะครับ เพราะฉะนั้นแต่แต่ จากทั้งหมดนี้เราดูนะครับ เราจะเห็นว่าเขามีตัวหนึ่งที่มี volume มากผิดปกตินะครับ เมื่อไรก็ตามที่มี volume ก็มากผิดปกติ คือเขาซื้อตัวที่ต่ำที่สุดนะครับ ตอนนี้ราคาต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หก นะครับ นั่นหมายความว่านะครับ มีโอกาสในวันพรุ่งนี้จะราคาพุ่งขึ้นไป ถ้าราคาเซ็ตของวันพรุ่งนี้บวกนะครับ มีโอกาสที่เซ็ตจะบวกหรือเปล่าครับ วันพรุ่งนี้เราต้องถามใจตัวเองก่อน ถ้าเซ็ตจะบวกก็เพราะอะไรครับ มีเหตุผลอะไรมาประกอบให้เซ็ตบวกพรุ่งนี้นะครับ มีหรือเปล่าล่ะครับ ถ้าเกิดไม่มีก็ราคาเซ็ตยังคงจะต้องลงต่อนะครับ แล้วย่อตัวลงต่ำกว่า ตอนนี้ก็ถ้าต่ำกว่า สองพัน ได้ ไอ้ หนึ่งพันสองร้อย ได้ก็น่าจะมีโอกาสลงไปนะครับ ตอนนี้ก็คืออ่าคือเขาราคาย่อต่ำนะครับ ราคาลงต่ำแต่อ่าแต่ volume มากขึ้นนะครับ volume ซื้อนะครับ volume ซื้อวันนี้อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบแปด volume ทีเดียวนะครับ million นะครับ แต่ว่านะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ยืนอยู่ในเส้นสัญญาณนะครับ sideway ไปทางด้านข้าง เช่นเดียวกับ อาร์ เอส ไอ นะครับ ย่อตัวลงมานิดหน่อยนะครับ อาร์ เอส อาร์ ส่วน โอ พี วี ก็ยังคง sideway down ลงมานะครับ แต่แต่นะครับ ถ้าราคาจะดีดกลับขึ้นไปอย่างรุนแรงย่อมมีโอกาสนะครับ เพราะฉะนั้นนักลงทุนก็ลองจับตาดูให้ดีนะครับสำหรับ NEX นะครับ โอกาสที่จะวิ่งขึ้นวิ่งลงนั้นมีสูงนะครับ คือเขาอาจจะวิ่งขึ้นไปแล้วก็ขายทำกำไรย่อตัวลงมาอีกครั้ง ก่อนที่จะ sideway ลงไปด้านข้างนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ให้ระมัดระวังในการที่จะเกิดกำไรระยะสั้นนะครับ ถ้ามันขึ้นให้ขาย แต่ว่าถ้ามันย่อตัวเราก็รอว่ามันต่ำที่สุดเท่าไหร่ก็ช้อนนะครับ เป็นจังหวะของการทำกำไร แต่ว่าท่านหลายท่านก็จะบอกว่าไอ้หุ้นเล็กๆหุ้นเน่าอย่างนี้จะไปเล่นทำไม มันจะได้อะไรขึ้นมานะมันมันก็มีโอกาสและจังหวะของแต่ละคน การมองการอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่นักลงทุนในแต่ละสไตล์นะครับ สไตล์ใครสไตล์มันเราว่ากันไม่ได้นะครับ เป็นเป็นความชอบของแต่ละคน จริงๆที่มันเป็นแบบนี้ก็เราก็ไม่อยากให้เล่นนะครับ หุ้นอะไรก็ตามที่มันเป็น sideway down นี่คือราคามัน sideway down ลงมานี่เราก็ไม่ได้อยากให้เล่นเราก็ไม่อยากให้เล่น แต่ว่าจริงๆแล้วมันทำโอกาสหรือว่ามันมีจังหวะที่จะทำกำไรอยู่ในตัวมันนะครับ เราก็เลยจะต้องแล้วตัวนี้เป็นตัวที่นิยมก็คือเขาเป็นตัวต้นๆของ Most Active Volume นะครับ ตลาดกำลังนิยมนะครับ ถ้าตลาดเราจะต้องเล่นหุ้นที่ตลาดนิยม แล้วราคามันจะขึ้นมันจะลงมันจะทำกำไรให้กับทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้ทุกคนกำลังมาเล่นกับมันนะครับ ก็คือเอาง่ายว่าอย่าเล่นกับระบบอะไรพวกนี้เนี่ยเป็นคำนิยมนิยมกันนะครับ อย่าเล่นกับระบบนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้น่าสนใจนะครับ เจ้าต้องจับตาดูเป็นกรณีศึกษานะครับสำหรับ NEX นะครับ ถัดมานะครับตัวที่สองก็คือ ที ที บี นะครับ ที ที บี ยังยงยังยังคงยืนอยู่อันดับหนึ่งอันดับสองของ Most Active Volume นะครับ แม้ว่า Volume จะย่อตัวลงไปนะครับ วันนี้ก็ลงไป ศูนย์จุดศูนย์หก สตางค์นะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ บาทนะครับ แม้ว่า สาม เดือนที่ผ่านมาลบไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป แปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบต่อ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคายังคง sideway down ลงมานะครับ พี อี อยู่ที่ แปดจุดสองแปด เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ หกจุดสามหนึ่ง นะครับ แล้วก็มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วก็มี ดี พี เอส ที่ ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ คือ Fundamental หรือว่าโครงสร้างเขายังคงถือว่ายังคงมีหวังนะครับ ที่ราคาจะดีดกลับขึ้นไป แล้วก็จังหวะของกราฟของเขาก็ถือว่าลงมาต่ำสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ คือในการขึ้นลงของวัฏจักรราคานะครับ เมื่อราคาต่ำสุดอยู่นอกกรอบเขาจะกลับเข้าไปในกรอบไปอยู่ที่จุดสูงสุดของกรอบ linear regression แล้วก็จะ sideway down ลงมาที่กรอบต่ำสุด แล้วก็จะดีดกลับขึ้นไปในที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ลงมาต่ำสุดแล้วนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสที่จะต้องเข้าเก็งกำไรในจุดนี้นะครับ ท่านจะต้องเข้าเก็งกำไรนะครับ ตรงจุดที่ราคาต่ำสุดตรงนี้นะครับ เพราะว่าในวันถัดไปราคาจะ sideway กลับขึ้นไป ที่ฝั่งตรงข้ามของ linear regression นั่นเองนะครับ ถ้ามันไม่กลับขึ้นไปนะครับ มันจะต้อง sideway down ลงมา แล้วก็จะพยายามฉุดกรอบ linear regression ลงมานะครับ แต่นะครับถ้าท่านมีประสบการณ์นะครับ ยังไงเสียในราคาที่เลวร้าย แล้วก็เมื่อเมื่อราคาข่าวร้ายหมดสิ้นสุดลงไป ต่อไปก็จะมีค่อยๆมีข่าวดีขึ้นมา ราคาจะ sideway กลับขึ้นไป ด้านบนนั่นเอง เห็นได้จากอะไรครับ วันนี้มี volume สีเขียวนะครับ สังเกตว่าวันนี้ดูเหมือนว่าราคาต่างๆจะพากันย่อตัวรุนแรงนะครับ แต่แต่ในการย่อตัวลงแรงจะมี volume ซื้อนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มี volume ซื้อสวนสวนราคาพุ่งขึ้นไป แสดงว่ามีความผิดปกติทาง volume นะครับ ราคาลงมาต่ำแต่ volume เยอะ ปกติถ้าราคาต่ำต้องเป็น volume สีแดงเท่านั้นนะครับ จะต้องมี volume สีแดงเท่านั้นนะครับ แต่อันนี้คือราคาร่วงลงมากับมี volume ซื้อสวนกระแสเข้าไป แสดงว่าจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง ราคาอาจจะมีการพุ่งขึ้นไปในเร็ววันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นจุดสำคัญให้เราเก็งกำไรจากตัวนี้นะครับ ลองดูกันต่อไปนะครับว่าราคาจะดีดกลับขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ จังหวะตรงนี้ก็กรอบ linear regression เริ่มขยายลงมานะครับ กว้างกว่าเดิมนะครับ คือราคาตอนแรกเขาอยู่แถวๆนี้นะครับ กรอบ linear regression ตอนนี้กรอบเริ่มขยายลงมาด้านล่าง แล้วก็ชี้ราคาต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆ ปกติเราก็บอกว่าไอ้เราไม่แนะนำนะ ถ้าเกิดเล่นหุ้นที่เป็นจังหวะขาลงแบบนี้ เราไม่แนะนำแต่แต่ในการเก็งกำไรมันจะมองข้ามไม่ได้นะครับ เพราะว่าโอกาสที่ราคาจะดีกลับขึ้นไปนั้นมีสูงเพราะอะไรครับ volume ยังคงเข้า อันนี้เราให้สังเกตก่อนนะครับ ท่านอย่าเพิ่งเชื่อเรานะครับ ท่านอย่าเพิ่งเชื่อ channel นี้ แต่ให้ท่านพิจารณาดูด้วยนะครับว่า ขณะที่หุ้นลงมานี่ดาวลงมาลงมาตั้งเยอะนี่แต่ทำไมยังมี volume ซื้อเข้าไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญว่าในวันถัดไปราคาหุ้นจะดีดกลับขึ้นไปได้หรือเปล่า ให้สังเกตตัวนี้ดูให้ดี เพราะนั้น ก็หวังว่าท่านจะเก็งกำไรได้อย่างเหมาะเจาะและทำกำไรได้ในที่สุดนะครับ เราก็สะกิดใจให้ท่านได้ลองพิจารณาดูเพียงเท่านี้ แต่ถ้ายังไงท่านก็ลองติดตามหุ้น สอง ตัวนี้ก็คือ NEX กับตัว ที ที บี ดูต่อไปว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป ราคาจะดีกลับขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ รอเก็งกำไรถัดไปนะครับ ถัดมานะครับตัวสบายนะครับ สบายนี่ลงหนักเลยนะครับ เพราะอะไรครับ อ่าคือเขาก็บอกว่า ตอนแรกจะมีคนซื้อเพิ่มหุ้น เพิ่มทุนหุ้นเข้าไป แต่ปรากฏว่าไม่มีการซื้อแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าราคาก็ลงต่อนะครับ วันนี้ก็ลงไป ศูนย์จุดสองเจ็ด สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสี่ บาทนั่นเองนะครับ สามเดือนที่ผ่านมาก็ลงไป แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไปลงไปอีก แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขออภัยนะครับ แล้วก็หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลงไป สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ไม่มี yield ไม่มี ดี พี เอส ไม่มี แล้วก็มี earning per share ติดลบอยู่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม สตางค์ต่อหุ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับ ก็ บอกว่าราคาเป็นลงของจริงนะครับ ลงของจริงจะเป็นยังไงครับ ดู volume นะครับ เราถ้าลงของจริงจะต้องไม่มี volume เข้ามานะครับ แต่ตัวนี้คือลงมานะครับ แล้วก็ทำทำ new low นะครับ ทำ new low ก็คือจะต้องมี new low ถัดไปนะครับ นั่นหมายว่า ราคาเขา sideway down ลงไปนะครับ ตัวนี้มี volume เข้ามาเยอะนะครับ เพราะว่า คือราคาลงแรงก็จะมีการถัวเฉลี่ยเพื่อ จะแบ่งเบาราคาหุ้นจากอยู่ที่สูงก็ลงมาต่ำนะครับ ยังไงก็รอเก็งกำไรในขาที่มันจะดีดกลับขึ้นไป เพราะว่ายังคงมีชาวดอยอยู่เยอะนะครับ คือหุ้นที่เราลงวันนี้นะครับ ต้องดูว่าวันถัดไปนั้น ถ้ามีชาวดอยเยอะราคาจะดีดกลับขึ้นไปในที่ท่านใดนะครับ อ่าเพราะฉะนั้น คือยังไงต้องจ้องดูหุ้นพวกนี้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งคละสายตานะครับ เพราะว่า หุ้นพวกนี้ยังคงมี volume เข้ามาอย่างหนาแน่นนะครับ ตัวนี้ก็มี volume เข้ามา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด million นะครับ ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าท่านเป็นนักลงทุนต้องจ้างแต่ต้องรอจังหวะที่มันดีกลับขึ้นไปนะครับ ส่วนท่านใดจะว่าอะไรยังไงนั้น ลองเราลองมองดูก่อนนะครับ ว่าเราทำกำไรได้จากตรงนี้จริง ๆ หรือเปล่านะครับ ค่อยไปพิจารณาดูอีกทีนึครับ ตอนนี้ต้องช้อนอย่างเดียวนะครับ ต่ำสุดให้ช้อนนะครับ แต่ตัวนี้ยังมีโอกาสลงต่อได้อีกนะครับ เพราะอะไรครับ มันยังลงไม่ไม่แตะกรอบ linear regression ด้านล่างนั่นเอง ตัวนี้มีโอกาสลงได้ต่อนะครับ พรุ่งนี้อาจจะลง ceiling อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็รอดูนะครับ เพราะว่าข่าววันนี้ก็เป็นที่ทราบกันว่าเขาไม่มีการซื้อหุ้นเพิ่มทุนเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นราคาสบายก็เลยร่วงต่อนะครับ ราคา อาร์ เอส ไอ ก็ชี้ลง เอ็ม เอ ซี ดี ก็ชี้ลง โอ พี วี ก็ชี้ลงนะครับ แต่ว่ามี volume ตัวเดียวที่ยังกังขาอยู่ว่าจะมีโอกาสดีดกลับขึ้นไป หลังจากที่ราคาร่วงลงมา ก็ลองพิจารณาดูนะครับ เรายังคงไม่ทิ้งข้อข้ออ่ะข้อสังเกตตัวนี้นะครับ ถัดมาตัวที่สี่นะครับ ตัวที่สี่ของวันนี้ก็คือ บี ที เอส นะครับ บี ที เอส วันนี้ก็ร่วงลงไป ศูนย์จุดศูนย์แปด สตางค์นะครับ นิดหน่อยเองนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่จุดสี่สอง บาทนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาลบไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาลบไป ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาลบไป หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ จังหวะยังคงเป็นจังหวะ sideway down นะครับ ไปดูจังหวะของเขาเขาก็ลงมาแตะกรอบ linear regression ด้านล่างนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาแตะกรอบ linear regression ด้านล่าง เขาจะสวิงกลับขึ้นไปนะครับ sideway กลับขึ้นไปที่จุดสูงสุด ไปชนเส้นสองร้อยวัน หรือราคา หกจุดสี่เก้า บาทนะครับ มีโอกาสครับ เพราะว่าอะไรครับ volume เป็น volume เข้า volume เขียวนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด million นะครับ อาร์ เอส ไอ ยังคง sideway ไปด้านข้าง แม้ว่า เอ็ม เอ ซี ดี จะชี้ไปด้านข้าง โอ วี sideway down ลงมานะครับ ตัวนี้ในหุ้นวันนี้เราก็ยังมองเห็นโอกาสที่มันจะดีดกลับขึ้นไป ถ้าราคาเซ็ตพรุ่งนี้บวกนะครับ ถ้าเซ็ตยังคงบวกได้นะครับก็ต้องให้ให้ให้ข้อคอมเมนต์เอาไว้หรือข้อพิจารณาตรงนั้นเอาไว้นะครับว่าถ้าเซ็ตบวกพรุ่งนี้ราคาเหล่านี้จะพุ่งแรงขึ้นไปทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนได้ เพราะว่าวันนี้มีการซื้อทยอยซื้อกันเยอะแยะเลยนะครับ ก็คือถัวเฉลี่ยราคากันเยอะเลยนะครับ เพราะนั้นแน่นอนจะมีโอกาสทำกำไรนะครับ มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ ซึ่งก็มีเครื่องหมาย cash balance นะครับ คือ ที อาร์ ซี นะครับ อยู่ๆ ที อาร์ ซี กระโดดขึ้นมา มาเป็นอันดับ ห้า ของ volume นะครับ แล้วก็มี volume เข้าไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสามสอง million นะครับ ถือว่าเยอะทีเดียว แสดงว่าอะไรครับ อาจจะมีการกลับมา แต่อย่าลืมนะครับ นี่เป็น most active volume ใน ห้า อันดับแรกนะครับ ถ้าหุ้นเหล่านี้จะไม่มีการเคลื่อนไหว เขาก็จะไม่สามารถโผล่เข้ามาใน ห้า อันดับแรกของ most active volume นะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าตัวนี้ลงมาต่ำที่สุดนะครับ วันนี้ลงมาแตะด้านล่างของตัว ceiling หรือต่อแตะตัว floor นะครับ แตะ floor ด้านล่างต่ำสุด จะไม่มีต่ำกว่านี้อีกแล้วนะครับ นั่นหมายว่าโอกาสในวันถัดไปมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นหรือไม่ก็ต่ำกว่าเดิมนะครับ อาจจะลงมาที่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม ดาวต่อนะครับ ตัวนี้ถือว่าลงดาวมากๆเลยนะครับสำหรับตอนนี้ราคาลงมา ศูนย์จุดศูนย์หก สตางค์แล้วก็ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง บาทนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาลบไป หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาลบไป ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาลบไปอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า อี พี ไม่มี yield ไม่มี ดี พี เอส ไม่มี แต่ว่ามี อี พี เอส ติดลบอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง สตางค์นะครับ ต่อหุ้นนะครับ ไปดูจังหวะของเขานะครับว่าลงหลุดกรอบ linear regression ด้านล่างลงมาเรียบร้อยนะครับ แต่แต่นะครับ volume พากันเข้ามากมาย volume วันนี้ผิดปกติมากนะครับ volume วันนี้ผิดปกติเพราะว่าอะไรครับราคาต่ำลงมา ราคาร่วงลงมาแต่ volume พากันแข่งกันซื้อเข้าไปนะครับ แสดงว่าจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นต้องติดตามดูในวันพรุ่งนี้หรือในวันถัดไปว่าราคาจะเด้งขึ้นไปที่เท่าไหร่นะครับต้องติดตามดูนะครับแล้วตัวนี้ราคาที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ก็ยังคงวิ่งขึ้นวิ่งลงได้นะครับยังมี ceiling ให้วิ่งขึ้นวิ่งลงได้นะครับ ยังไงก็ลุ้นกันให้ได้นะครับ แต่ว่า อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ลงนะครับ โอ บี วี sideway down ลงมานะครับยังเป็นจังหวะขาลงยกเว้น volume บอกว่าซื้อมาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสี่หนึ่ง million นะครับ ตัวนี้ แม้เราก็ยังคงคาใจนะครับว่าจะลงยังไงนะครับแต่ว่าถ้าเกิด เราเสี่ยงซื้อลงทุนไว้ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ก่อนนะครับ ในวันถัดไปราคาอาจจะดีดกลับขึ้นไป อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าจากประสบการณ์ที่ สิบ ปีที่ผ่านมาเราก็แนะนำว่าท่านควรที่จะ เข้าเก็งกำไรและไปขาย ขายโดยเร็วในวันพรุ่งนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านยังไม่มีก็ลองจ้องตาจ้องจ้องดูก่อนก็ได้นะครับจะเพิ่งพิจารณานะครับเพราะว่าเงิน ในการลงทุนมีมีความเสี่ยงนะครับเราก็เรียนให้ท่านทราบนะครับเพราะฉะนั้น คือสุดท้ายแล้วราคาจะเป็นอย่างไรก็ต้อง รอลุ้นให้ให้ถึงที่สุดแล้วในวันพรุ่งนี้ก็ลุ้นราคาของเซ็ตนะครับว่าจะดีดกลับขึ้นไปได้หรือจะย่อลงมาต่อราคาก็จะร่วงกันต่อนะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับฝากท่านนักทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่กรุณากดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกราบขอบคุณสำหรับท่านสมาชิกที่ เป็นสมาชิกแล้วก็แล้วก็กดถูกใจมาเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้ก็ตัดสินใจอยู่ในการที่จะสมัครสมาชิกเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทนะครับถูกกว่าค่าตงนะครับ ราคา สามสิบห้า บาทต่อเดือนนะครับนี่คือ สามสิบห้า บาทต่อเดือนท่านจ่ายหนึ่งครั้งเองนะครับในการที่จะติดตามช anel ของเรานะครับก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานนะครับก็ขอบพระคุณมากสุดจะขอบพระคุณมากอย่างยิ่งนะครับที่ท่านกรุณาให้ความ ไว้วางใจนะครับก็จะ นำการวิเคราะห์วิจัยที่เป็นกลางแล้วก็เล่าให้ท่านฟังถึงตื้นลึกหนาบางในสิ่งต่างๆที่เราทราบมาในขณะนั้นๆข่าวมาในขณะนั้นๆเราก็จะมามาเปิดเผยเพื่อสะกิดเตือนใจให้ท่านนักลงทุนได้ลองนำไปวิเคราะห์ไปวางกลยุทธ์ในการที่จะลงทุนหรือไม่ลงทุนก็เป็นจังหวะของท่านนักลงทุนที่จะมองเห็นนั่นเองนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อลูกท่านนักลงทุนอย่างยิ่งนะครับฝากไว้ด้วยนะครับไว้พบกันในคลิปถัดๆไปสวัสดีครับ
Give it to me like.